วันนี้พาทุกคนมาที่ตึกแดงจตุจักรนะครับ เป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมากันเยอะนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตึกแดงจตุจักรมีอะไรดีนะครับ ทำไมนักท่องเที่ยวเยอะขนาดนี้นะครับ ตึกแดงก็ขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งรวมสินค้ามือสองชื่อดังในกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ดังไกลไปถึงต่างชาตินะครับ นักท่องเที่ยวก็มาช้อปปิ้งกันเยอะนะครับ ที่ตึกแดงจตุจักร แฟชั่นที่หลงไหลความวินเทจได้เลือกช็อปกันนะครับ ศูนย์การค้าบางซื่อจังสันนะครับ หรือที่เรียกกันว่าตึกแดงจตุจักร ห้างสรรพสินค้าที่ตั้งอยู่บริเวณหัวมุมถนนกำแพงเพชรสองนะครับ ด้านหลังตลาดนัดจตุจักร ฝั่งถนนกำแพงเพชรสอง ก็ใกล้กับรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที สถานีกำแพงเพชร และตรงข้ามตลาดอตกนะครับ ที่ตั้งก็อาคารบางซื่อจังสันนะครับ ถนนกำแพงเพชรสอง แขวงจตุจักร เขตจตุจักร กรุงเทพมหานครนะครับ นักท่องเที่ยวชาวเอเชียแล้วก็ฝรั่งมาเยอะมากนะทุกคน นี่สินค้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่างานวินเทจนะครับ มีงานแฮนด์เมดด้วยนะครับ ถ้าถามว่าตึกแดงจตุจักรมีอะไรบ้างนะครับ ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติและก็นักท่องเที่ยวชาวไทยมาเดินกันเยอะนะครับ ตัวตึกก็จะเป็นอาคารโทนสีแดงนะครับ แลดูทันสมัย ภายในโล่งโปร่งไม่แออัดนะครับ เป็นแหล่งรวมสินค้าหลากหลาย ทั้งแนววินเทจ แฮนด์เมด หรือไอซ์ครูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็จิวเวลรี่นะครับ เครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ ตุ๊กตานะครับ กล้องฟิล์มแผ่นเสียงเป็นต้นนะครับ ราคาก็ตั้งแต่หลักสิบเรื่อยไปจนถึงหลาย ราคาหลากหลายนะครับ สามารถไปเดินช้อปปิ้งกันได้สบายนะครับ ไม่ต้องกลัวร้อน เพราะแอร์จัดให้เย็นฉ่ำนะครับทุกคน คือพูดง่ายๆว่าสินค้าหลากหลายจริงๆนะครับ นี่เห็นไหม นักท่องเที่ยวก็ต่างชาติเยอะครับ ชั้น สี่ และชั้นสองจะเป็นโซนของตกแต่งบ้านและเฟอร์นิเจอร์หลากหลายสไตล์นะครับ แต่ก็จะเน้นสินค้า antique ให้เลือกช็อปนะครับ มีทั้งโต๊ะเก้าอี้ตู้เสื้อผ้า ชั้นวางของจานชาม แจกันเซรามิก พระเครื่องและงานศิลปะเป็นต้นนะครับ ส่วนชั้นสาม ชั้นสี่ และห้า จะเป็นโซนแฟชั่น ที่มี มือหนึ่ง มือสอง และก็สินค้า rare item นะครับ มีทั้งเสื้อผ้าวินเทจ เสื้อยืดวงดนตรี เสื้อเชิ้ตลายเก๋ เสื้อฮาวายเนื้อนุ่ม เสื้อ crop แจ็คเก็ต เสื้อโค้ท เสื้อกันหนาว กางเกงยีน กางเกงสแล็ก ชุดเดรส กระโปรง เสื้อผ้าแฟชั่น ก็มีถุงเท้ารองเท้าผ้าใบ รองเท้าแตะ หมวกแว่น เสียง และก็พวกแผ่นเสียง เทปคาสเซ็ต กล้องถ่ายรูปของเล่น โมเดลของสะสมนะครับ อุปกรณ์เสริมพวกโทรศัพท์มือถือเครื่องใช้ไฟฟ้า ร้านทำเล็บ ร้านนวด ก็ ประเภทนี้แหละครับ เราก็มาเดิน เล่นได้ชิวๆนะครับ นี่ครับของเก่าของสะสมนะครับ งานวินเทจนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวฝรั่งก็ชอบมากนะครับ นี่อยู่ด้านนอกนะครับ ด้านในก็มี ส่วนชั้นหกนะครับ มีร้านอาหารอยู่บนนู้นนะครับ เราสามารถไปอิ่มท้องอิ่มอร่อย มานั่งพักขาหลังจากเดินช็อปกันได้นะครับ บนห้างชั้นหกก็มีร้านอาหารนะครับ หลังจากผมพาทุกคน เดินเที่ยวชมตึกแดงแล้วนะครับ ก็ข้ามมาอีกฝั่งก็เป็นตลาดนัดจตุจักรนะครับ ซึ่งต่อกันนะครับ แต่ผมมาตลาดนัดจตุจักรก็ ช่วงเย็นมากแล้วนะครับ ประมาณ ห้าโมงแล้วนะครับ ห้าโมงเย็น นักท่องเที่ยวต่างชาติก็ ยังเยอะอยู่นะครับ ตลาดนัดสวนจตุจักรก็เป็นตลาดนัดที่ตั้งอยู่ในเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับ เขาก็แบ่งเป็น ยี่สิบเจ็ด โครงการนะครับ เป็นสินค้าประเภทเสื้อผ้าและสินค้าแฟชั่นนะครับ แล้วก็จะมีตลาดนัดต้นไม้นะครับ แล้วก็ตลาดปลานะครับ หรือถ้าใครสนใจอยากไปเดินซื้อของสำหรับแต่งบ้านที่จตุจักรนะครับ ตลาดนี้ก็มีนะครับ ซึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ทุกคนดูเยอะมากนะครับ คนไทยยังน้อยกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ก็พูดได้เลยว่าที่นี่สามารถไปเดินได้ตั้งแต่เช้ายันมืดกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับอาหารไทยผลไม้ไทยนะครับ ก็ เป็นที่ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ นี่ขนาดเย็นแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวยังเยอะอยู่นะครับ ตลาดนัดจตุจักรนะครับ ก็ถือว่าเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นตลาดนัด ในกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ได้รับความนิยมจากคนไทยและก็ชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวต่างชาติ ก็มากันเยอะนะครับ พาทุกคนเดินตลาดนัดจตุจักรเหนื่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาแวะไปที่ สวนจตุจักรนะครับ สวนสาธารณะ สวนในตำนานนะครับ เดี๋ยวเราเดินทะลุไปนะครับ เดินทะลุ ตลาดนัดจตุจักรนะครับ เราก็จะ มาที่นี่ครับ เป็นสวนในตำนานนะครับทุกคน ก็คือสวนจตุจักรนะครับ บรรยากาศก็ดีเหมือนเดิมนะครับ นี่คือสวนสาธารณะในตำนานนะครับทุกคน โอ้ สะอาดกว่าเดิมนะครับ ยามเย็นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ช้อปปิ้งจาก ตึกแดงหรือว่าช้อปปิ้งมาจาก ตลาดนัดจตุจักรนะครับ เขาก็จะมานั่งพักผ่อนหย่อนใจที่นี่นะครับ
มึงมึงเห็นไทเติ้ลแบบว่ากูอยากได้สิ่งเรื่อง
เป็นสวนในตำนานของเรานะครับ สวยงามมากนะครับ ยามเย็นครับ โอ้ สวยงามมากครับ